มีอะไร ก็ไม่ดีเท่ามีธรรม
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจา
มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนขันความเป็นไป
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
จากเจ้าชายสุขลงฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
บัณฑิตกล่าวขาน ว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ
ทิ้งหน้าปลายแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกข
เรามาพบพระศึกษาชีว
กิริยา
ี
เห็นกายจงอยู่คอยร่องรอยีสุดสมเวท
ชีวิตเราจะได้เปรมปร ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
นา แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนีทางสว่างงา
ความสุขโชคด จะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ
ม
อัสมิงโลเกปรัมหิจะ
พระอ
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
งค์ ค้น พบ
ย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
การเรียนจบ ของจักรวา
ธัมโมหะเว
ล หน
รักขติธรรมจาริง
ทางที่จะไหว้พระ
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
วัฏ สงสารอัน ตก
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
ลง สายพิณที่ดีดนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
มา กายและลืมหลง
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
ตั้งของสังเวียนเป็นกิ่งไม้
ี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
แต่สายพิณที่ตั้งคืน เธอเพียงให้ความจำมากไป
ธรรมกาโมภวังโหติ
ถึงเราดีดเล่นสายคงขาดหมุนไปในไม่
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
นาน
ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันศีลเป็นวันพระเวียนมาบรรจบครบวาระอีกครั้งหนึ่ง สัปดาห์หนึ่งก็ รวดเร็วเหลือเกินเจ็ดวันแป๊บเดียว วันเวลาผ่านไปคล้ายความฝัน เหมือนกับฝันฝันแล้วก็ตื่นขึ้นมาเพราะฉะนั้น วันเวลาเนี่ยมันเร็วมากเลย มีภารกิจมีการงานมีหน้าที่อะไร รีบทำรีบทำรีบทำนะ ทำไมถึงต้องรีบทำเพราะว่า เวลาและวารีไม่เคยที่จะคอยใคร รถเมล์และเรือไฟมันก็ไปตามเวลา โอเอและอืดอาดมักจะพลาดปรารถนา ชวดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไป ไม่ทันเขาอีกแล้วเราไม่ทันเขาอีกแล้วนะแข่งเวลานี่นะ แข่งเวลาแล้วแข่งกับเวลานี่ เวลามันไม่เคยคอยท่าเรานะ มีแต่เราทำให้เสียเวลานะ ใครใครที่ชักช้าอืดอาดก็จะไม่ทันเพื่อน เหมือนนักกีฬานี่เขาเอาเวลาเป็นเครื่องตัดสินนักกีฬาวิ่งนะ ถ้าวิ่งไม่ทันเพื่อนทำเวลาได้ช้าเนี่ยก็ไปถึงเส้นชัยช้ากว่าเพื่อนอีก เวลาแห่งชีวิตก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราช้าเพียงก้าวเดียวนี่แล้วเราก็พลาดโอกาส ที่จะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบุญบารมี ยิ่งวันนี้เป็นวันพระเป็นวันศีลแล้วนี่ เราต้องรีบสร้างบุญสร้างกุศลให้มากเป็นกรณีพิเศษอย่าเผลออย่าปล่อยปละ ไม่งั้นถ้าเราช้าไปเนี่ยกิเลสมันจะครอบงำเข้าสู่จิตใจเรา คือคนเราเนี่ยถ้าไม่ทำคุณงามความดีถ้าไม่ทำบุญเนี่ยบาปมันก็จะจะหาโอกาสจัดการกับชีวิตเราทันทีเลยจัดการกับใจของเรา นะพระพุทธองค์จึงตรัสสอนไว้ว่าให้รีบทำบุญให้รีบทำความดี นะอย่าชักช้า เพราะว่าเพราะว่าถ้าเราใจเราชักช้านี่ใจเรามันจะไหลไปสู่ที่ต่ำ เหมือนน้ำมันก็จะไหลไปสู่ที่ต่ำมันไม่มีน้ำที่ไหนไหลขึ้นสู่ที่สูง แต่ไหลลงสู่ที่ต่ำนะใจเราก็เช่นเดียวกันมันใจเรามักง่าย นะมักง่ายอยากจะทำอะไรมันง่ายๆ นะถ้าไม่ทำความดีไม่ทำไม่สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีเพิ่มเรื่อยๆนี่ กิเลสมันจะเข้าสู่ครอบงำเข้าสู่จิตใจทันทีเลย เหมือนกับเราที่เราได้ยินข่าวคราวเนี่ย กิเลสมันครอบงำใจคนฆ่ากัน ฆ่ากันฉกชิงวิ่งราวอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นโยมเป็นพระ เป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้ากิเลสเข้าสู่จิตใจแล้ว มัน ทำลายตัวเองทำลายคนอื่นด้วย นะทำให้ชีวิตวิบัติทันทีเลยเพราะฉะนั้นรีบสร้างบุญสร้างบารมีไว้พยายาม ไปหาสู่จุดหมายปลายทางของเราให้ได้ จุดหมายปลายทางทางพระพุทธศาสนานั้นก็คือ ดับทุกข์นะดับทุกข์ถ้าดับทุกข์ก็ถึงพระนิพพานแล้ว ดับทุกข์นะดับกิเลสอยู่ในจิตในใจของเรานี่ ถ้าเราดับกิเลสได้นี่ ถ้าเราดับกิเลสได้กิเลสมันก็จะไม่เผาไหม้จิตเผาไหม้ใจของเราแต่ถ้าดับกิเลสไม่ได้มันเผาใจของเราทันทีนะให้เกิดความเร่าร้อนนะเอาตัวอย่างเช่นความอยากอย่างเดียวเนี่ยเอาอยาก อยากนะทุกคนอยาก อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่นะถ้าเราอยากด้วยอำนาจกิเลสแล้วนี่ มันก็จะเกิดความทุกข์ทันทีก็จะเกิดปัญหาทันทีเลยอย่างเราเห็นข่าวคราวนี่อย่างที่เราเห็นข่าวคราวนี่พระ ยักยอกเงินตั้งหลายร้อยล้าน ทองคำอีกไม่รู้มากมายเท่าไหร่นะนับไม่ถ้วน ทีนี้เมื่อความอยากมันครอบงำมากๆอ่าเป็นยังไงล่ะทีนี้ความอยากครอบงำมากๆก็ทำให้เกิดความวิบัติเกิดขึ้น อ่ามีคนถามหลวงตาเด็กน้อยถามว่าหลวงตา อ่าถ้าพระทำบาปนี่ตกนรกไหมเอาตกนรกเหมือนกันถ้าพระทำบาป อ่านรกนะไม่ได้มีไว้สำหรับใครคนใดคนหนึ่ง นรกนั้นเป็นสาธารณะมีไว้สำหรับผู้ทำบาป โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นฆราวาส เป็นสัตว์สาวาสิ่งต่างๆนะก็ล้วนแต่ตกนรกทั้งนั้นเลย ในทางพระพุทธศาสนา พระที่ท่านตกนรกนะพระที่ท่านตกนรกเป็นตัวอย่างให้เห็นอยู่แล้วนี่เป็นยอดแห่งเป็นยอดแห่งคนชั่วอะไรก็ว่าได้ก็คือพระเทวทัตนะ พระเทวทัตเนี่ยตามจองล้างจองผลาญพระพุทธเจ้ามาทุกภพทุกชาติ มาชาติสุดท้ายนี้ก็เรียกว่าจองล้างจองผลาญพระพุทธเจ้าอิจฉาริษยาอยากเป็นใหญ่คบคิดกับพระเจ้าอชาตศัตรูนะให้พระเจ้าอชาตศัตรูนี่บังคับนายควานช้าง ให้เอาช้างมาจะทำร้ายพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็แผ่เมตตาให้เอานายขมังธนู ให้นายขมังธนูจะมายิงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็แผ่เมตตาให้ก็แก้ไขปัญหาได้พระเทวทัตจัดการเองเลยอย่างนี้จัดการเองเลยกิ้งก้อนหิน แก้กิ้งก้อนหินก้อนใหญ่ลงมาคือพระพุทธเจ้าไปประทับอยู่เขาคิชกูฏจะฆ่าพระพุทธเจ้าจะทำร้ายให้มอดม้วยไปเลยว่างั้นเถอะ แต่ว่ากิ้งลงมาแล้วนี่ ก้อนหินมันไม่ถูกพระพุทธเจ้าถูกสะเก็ดนิดๆนะทำให้เกิดบาดแผลเล็กน้อย ขนาดนั้นก็ยังบาปมากนะนี่บาป แผ่นดินหรือธรณีนี่ไม่สามารถที่จะรองรับคนบาปนะไม่สามารถที่จะให้คนบาปอยู่ต่อไปได้ก็ดูดลงไป ดูดนะเรียกว่าแผ่นดินสูบแผ่นดินสูบพระเทวทัต นะพระเทวทัตก็เกิดกลับจิตกลับใจเลยทีนี้กลับจิตกลับใจโอ้ยอมแล้วบาปมันท่วมท้นในจิตในใจ กลับจิตกลับใจ ขอโทษขอโพยขอให้พระพุทธเจ้าอโหสิกรรมพระพุทธเจ้าก็อโหสิกรรม ให้นะแต่ว่ากรรมมันไม่อโหสิกรรมให้หรอกถึงเราจะ ยอมรับว่าเราเป็นคนผิดเราเป็นคนบาปกรรมก็คือกรรมเป็นกฎที่แน่นอนเป็นกฎที่ยุติธรรมที่สุด นะก็ดูดพระเทวทัตลงไป นะใกล้จะจมแล้วเหลือถึงคางนี่ก็เลยขอถวาย ขอถวายคางนี้ขอถวายกระดูกคางนี้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จิตเป็นกุศลเกิดขึ้นเนี่ยพระองค์ก็ทำนายบอกว่า เมื่อพระเทวทัตพ้นจากอเวจีมหานรกแล้วนี่มาเกิดอีกนะและก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เห็นไหมเนี่ย คนทำบาปก็ย่อมได้รับบาปนะไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยมแต่ว่าถ้ากลับจิตกลับใจ จิตเป็นกุศลเกิดขึ้นผลบุญก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายวันนี้เป็นวันศีลเป็นวันพระเราสำรวจจิตสำรวจใจของเราดีๆว่าใจเราเนี่ย เป็นยังไงบ้างใจเราสงบไหม ใจเราเกิดความโลภไหมใจเราเกิดความโกรธไหม ใจเราเกิดโมหะไหม เกิดความโลภคืออยากความอยากนี่ความอยาก ความอยากมันไม่เคยปราณีใครนี่คนที่อยากที่สุดคือใครตอนนี้เนี่ยคนที่กำลังสมัครสสนะมีความอยากเกิดขึ้นอยากจะเป็นสส แต่ไม่รู้ว่าเป็นแล้วจะได้อะไรเป็นแล้วจะไปทำอะไร จะทำประโยชน์อะไรให้เกิดขึ้นแต่อยากจะเป็นซะก่อน คืออยากนะเกิดความอยากเกิดขึ้น มันเกิดความอยาก ถ้าความอยากนี่มันทำให้เกิดความทุกข์นะ นะเกิดกิเลสเป็นความอยากความอยากก็คือความโลภนะความโลภแต่ถ้าเราเปลี่ยนความโลภเป็นฉันทะขึ้นมาได้ก็จะดีมากเลยฉันทะคือความยินดีพอใจในสิ่งที่เป็นกุศล อย่างท่านทั้งหลายยินดีพอใจในการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีนะเราเอาฉันทะมาเกี่ยวกับการทำงานยินดีพอใจในงานที่เรากำลังทำนี่ งานของเราก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีเอาฉันทะเอาความอยากที่เป็นฉันทะ มาพอใจในการเรียนการเรียนของเราก็จะประสบผลสำเร็จ นะเอาฉันทะมายินดีพอใจในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะใช้ชีวิตประจำวันตามทำนองคลองธรรมไม่ไปเบียดเบียนไม่ไปทำร้ายผู้อื่นมันก็จะเกิดเกิดทางเจริญเกิดขึ้นเกิดความสุขความเจริญเกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นความอยากอยากโดยที่เราไม่รู้ว่าเราอยากไปเพื่ออะไรนี่มันก็จะเกิดโทษเกิดพิษเกิดภัยขึ้นมา เกิดทุกข์เกิดพิษเกิดภัยขึ้นมาเหมือนกับ เหมือนกับที่กล่าวมานั่นแหละเหมือนพระเทวทัตอยากเป็นพระพุทธเจ้าอยากมีอำนาจวาสนาอย่างนั้นแต่ว่ามีแล้วไม่รู้จะเอามาทำอะไร เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายในวันศีลในวันพระในวันนี้ เรามาสำรวจตัวเองให้ดีว่าเราเป็นอย่างไรจิตใจเราเป็นยังไงเกิดความอยากเกิดขึ้นหรือยังอยากอยากในที่นี้อยากเป็นกุศลหรืออกุศลถ้าอยากเป็นอกุศลมันก็จะนำทางเราให้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนถ้าอยากเป็นกุศลก็จะนำเราให้หลุดพ้นจากบาป จากกิเลสทั้งหลายทั้งปวงก็จะทำให้จิตใจเราสงบร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปเพราะฉะนั้น การที่เราสำรวจจิตสำรวจใจของเราอยู่เป็นประจำนี่และก็มันขัดเกลาอยู่เรื่อยๆจิตใจเราก็จะห่างเหินจากบาปจากอกุศลจิตใจเราก็จะผ่องใสเป็นสุขทุกประการเป็นสุขทุกนาทีเลยนะเพราะฉะนั้นก็มันสำรวจจิตสำรวจใจตัวเองอยู่เรื่อยๆวันเวลามันผ่านไปอยู่เรื่อยๆอย่าปล่อยวันเวลาให้เปล่าโดยประโยชน์อย่าให้ความอยากที่เป็นอกุศลมันครอบงำจิตครอบงำใจเราถ้ามันครอบงำจิตครอบงำใจเรามากๆมันก็จะเป็นพิษเป็นภัย ทำให้ใจเราเป็นทุกข์นะทำให้ใจเราเป็นทุกข์เพราะมันไม่สม ความอยากมันไม่สม มันไม่สมประสงค์ เรียกว่ามันไม่ มันไม่บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ที่เราที่เราอยากจะได้เนี่ยมันก็จะเกิดอกุศลเกิดขึ้นเกิดการทุจริตเนี่ยทางกายทางวาจาทางใจโดยลำดับนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนความอยากที่เป็นอกุศลนั้นให้เป็นกุศลกุศลแปลว่าตัดตัดกิเลสนะตัดกิเลสความเศร้าหมองในจิตในใจเราเมื่อเป็นกุศลก็หมั่นสั่งสมแต่คุณงามความดีบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาหรือทำอะไรอย่างอื่นนะฝึกสติตัวเองให้รู้ทันรู้เท่าอย่างนี้เป็นต้นชีวิตของเราก็จะไม่โศกไม่เศร้าชีวิตของเราก็จะตื่นรู้เบิกบานไม่ถูกกิเลสมันครอบงำตลอดไปทุกเวลาทุกนาทีธรรมะสวัสดีเจริญพร